สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านวันนี้มาอยู่กับ
ลูกแก้วค่ะ
และผมชานนท์ครับ
วันนี้เราแบบเปลี่ยนสถานที่ background ด้านหลังเปลี่ยนไป
ใช่
เพราะว่าเราไม่ได้มารีวิวรถค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เรามาก็คือมาเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับจากบอยรถบ้านซึ่งวันนี้ผ่านปีใหม่มาแล้วนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์เอ้ยวันนี้เป็นวันศุกร์
ที่สอง วันเสาร์
วันศุกร์
วันค่ะวันนี้วันศุกร์ค่ะแต่ว่าเราจะมามอบของเนื่องในวันเสาร์ที่2ของเดือนมกราค่ะ
วันนี้วันศุกร์ นั่นก็คือวันเด็กนั่นเองครับคือจริงๆอ่ะชอบมากเลยนะ
ใช่ค่ะเฮ้ย
feel วันเด็กอ่ะคิดถึงอ่ะคิดถึงของขวัญที่แบบไม่ต้องห่อไปเราก็ได้ของขวัญกลับบ้านอะไรเงี้ยมีแบบว่าเกมให้เล่น
ผู้ใหญ่หลายๆคนมามอบให้ด้วย
ใช่
แล้ววันนี้เราก็เป็นผู้ใหญ่หนึ่งในนั้นที่จะมามอบของขวัญให้น้องๆนะคะซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนวัดหนองจอกนะคะตรงนี้เป็นฝ่ายประถมแล้วตอนนี้นะคะก็คุณครูแล้วก็น้องๆเนี่ยอยู่ที่ประชุมการตรงนู้นนะคะก็คือ
หอประชุมโดม
โดมรวมตัวกันอยู่กำลังเล่นเกมแบบสนุกสนานเลยแล้วก็วันนี้เราสองคนมาในนามบอยรถบ้านมามอบของขวัญให้กับน้องๆนะคะซึ่งอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบอยรถบ้านเนี่ยสนับสนุนหลายที่อยู่แล้ว
ใช่ ใช่
แต่เดี๋ยวปีนี้เราจะเริ่มพาทุกคนไปติดตามบรรยากาศเก็บภาพมาฝากนะคะเป็นคอนเทนต์เล็กๆใน Facebook นะคะไม่ว่าลูกค้าที่ติดตามอยู่หรือว่าใครก็ตามที่ติดตามเราเนี่ยก็จะได้รู้ว่าเราไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ใช่แล้วและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกิจกรรมข้างในกันดีกว่าว่าน้องๆทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับไปกันเลยไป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 
ตามที่ทุกท่านได้ทราบการดีนะคะว่าวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติ ทางโรงเรียนวัดหนองจอกศรีสันพาณิชย์ได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้น ซึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นทั้งหมดล้วนเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนทั้งสิ้น
ในโอกาสนี้นับเป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่ทางโรงเรียนวัดหนองจอกศรีสันพาณิชย์ ได้จัดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งล้วนแต่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนทุกคนทั้งด้านร่างกาย อารมณ์สังคมและยังเป็นการวางรากฐานที่สำคัญของการเป็นพลเมืองที่ดีให้แก่นักเรียนอีกด้วย ขอให้นักเรียนทุกคนสนุกกับกิจกรรมในวันนี้ และขอให้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพของสังคมต่อไป
3 ครั้งครั้งที่ 1 ค่ะ 2 ค่ะ 3 ค่ะ ปรบมือ แจกก่อนเลยก่อนเล่นดีไหม แล้ว
รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมครับ
เป็นไงพี่จ๊อบน้องๆน่ารักมากเลยใช่ไหม
น่ารักมากแล้วคือแบบว่าไม่เสียใจเลยที่เด็กแบบว่ามีคุณภาพขนาดนี้นะครับและนี่ก็คือ
ใช่ใช่
น้องให้ความร่วมมือมากนะคุณครูพูดอะไรฟังหมดทำตามหมดทุกอย่าง
มาก ฟังหมดเลยคือขยับแถวแค่10 วิอะเมื่อกี้แล้วก็
ใช่ น่ารักมาก
จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งกันนะคะซึ่งวันเด็กวันนี้ปีนี้นะคะก็คือเราสนับสนุนหลายพื้นที่มากๆเมื่อกี้พี่บอยของเราก็ได้ล่วงหน้าไปแล้วยังไงแล้วเดี๋ยวเราตามพี่บอยไปต่อกันเลย
อือฮึ ใช่ ไปเลยไป
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็มากัน2จุด
ใช่แล้วทั้ง
ประถม
ประถมแล้วก็เป็นเนอร์เซอรี่เด็กอ่อนน้องก็เตรียมอนุบาล
ใช่ค่ะ ศูนย์เด็กเล็กที่นี่นั่นเองน่ารักมากจริงๆจำคำขวัญได้พี่โนนได้ยินเหมือนกัน่ใช่ไหม
นั้น น้องน่ารักมาก ใช่ ท่องคำขวัญได้ด้วย ใช น่ารักมากคือแบบลุ้นกันไม่ไหวแล้วนะครับและนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางเราได้ทำนอกจากการหารถดีๆขายรถดีๆให้ลูกค้านะครับผมรีวิวรถนะครับเราก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่เราได้ทำซึ่งปีนี้เราก็จะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันมากขึ้นว่าเรามีคอนเทนต์อะไรบ้าง
น่ารักมาก ใช่แล้วใช่แล้วค่ะแล้วบอกเลยว่าจริงๆแล้วอะอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเราอะทำกันมานานมากแล้ว
ใช่แล้ว
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสมาเก็บภาพให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับปีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาฝากทุกคนเลยนะคะยังไงแล้วก็ฝากกดติดตามเพจ
อือหือ
Facebook ไว้ด้วย YouTube ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ
ใช่ ครับผมสำหรับวันนี้ลูกแก้วแล้วก็ชานนท์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย